สวัสดีครับผมร้าน Ap Auto Air Service ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า ครับผม วันนี้เรามาส่งงานสำหรับรถ Isuzu D-Max นะครับ All New นะครับผมนะครับคันนี้มีปัญหาเรื่องนะครับคอมแอร์ตัวนี้นะครับ ตัวเก่านะครับ ตัวเก่านะครับ เปลี่ยนหน้าคลัตช์ไปประมาณ สองสาม เดือนนะครับ แต่วันนี้กลับมาอีกทีนึงนะครับคอมแอร์ร้องดังมากเลยนะครับ น้ำยาแอร์ปกตินะครับ แต่ว่าคอมแอร์ร้องแบบ คลางแบบไม่หยุดเลยนะครับเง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  วันนี้นะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องนะครับ เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่นะครับ จากทางร้านนะครับ คอมแอร์ใหม่ที่เราเปลี่ยนเอาลงไปนี่อันนี้ตอนนี้คอมแอร์ตัดอยู่พอดีนะครับ ที่เราเปลี่ยนลงไปนี่ก็เราจะใช้ เป็นคอมลูกสูบแล้วนะครับ นี่ครับ ซึ่งจะอึดและทนกว่าคอมเดิมเป็นอย่างมากนะครับคอมแอร์ใหม่ลูกนี้เปลี่ยนจากทางร้านเราก็จะรับประกัน หนึ่งปีเต็มนะครับ ลูกนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปดูความเย็นกันครับ ความเย็นที่ได้นะครับ ก็จะต้องเป็นเลขตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนะครับ ตัดต่อ นี่ครับ เจ็ดจุดสี่ นะครับ เจ็ดจุดศูนย์ ครับ ลงมา หกจุดเจ็ด ครับ หกจุดห้า ครับ หกจุดสี่ ครับ นี่ครับ ตัดต่ออยู่ประมาณนี้ครับสำหรับรถ Isuzu All New นะครับ ท่านใดนะครับ มีปัญหาเรื่องนะครับคอมแอร์ดังรถสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า ครับ ร้าน Ap Auto Air Service ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ